สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำท่ากายภาพสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเกครับ ซึ่งเบื้องต้นเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่านิ้วโป้งเท้าเกเกิดจากอะไร แล้วทำไมเราต้องทำกายภาพครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะนิ้วเกความน่ากลัวของภาวะนิ้วเกคือเป็นมากขึ้นเรื่อยๆจนนิ้วไขว้กันหรือไขว้กันจนเสื่อมแล้วใส่รองเท้าไม่ได้หรือเป็นแผลเรื้อรังหรืออาจจะทำให้เกิดขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับนี่คือความน่ากลัวถ้าโรคของเขาดำเนินต่อไปเรื่อยๆของภาวะนิ้วเท้าเกนะครับสำหรับภาวะนิ้วเท้าเกเนี่ยคือภาวะที่นิ้วนิ้วโป้งนั้นหุบเข้าไปชิดกับนิ้วชี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งระดับง่ายๆออกเป็นสี่ระดับส่วนระดับสุดท้ายนี่คือไขว้กันและบวกเสื่อมด้วยนะครับสำหรับภาวะนี้เกิดได้อย่างไรก็คือจะมี เอ็น ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เอ็น หลักเนี่ยในการดึงเข้าของนิ้วเกเนี่ยก็คือชื่อว่าตัว เอ็น adductor hallucis จะเป็นตัวดึงหรือขึงเข้าไปด้านในการรักษาหรือการป้องกันหลักๆเนี่ยคือเราทำให้ เอ็น ตัวเนี้ยให้ยืดหยุ่นนะครับให้ยืดขึ้นเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยอาจจะสังเกตว่านิ้วโป้งเราจะเริ่มหมุนแล้วก็จะหุบเข้าในมากขึ้นเพราะว่า เอ็น ในกลุ่มตัว adductor เนี่ยจะล้างแล้วดึงเข้าไปเรื่อยๆนะครับสังเกตได้จากมีตาปลาตรงบริเวณตรงนิ้วโป้งด้านนอกเพราะเป็นการรับน้ำหนักผิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านิ้วตาปลาคือการรับน้ำหนักที่ไม่ใช่จุดที่ควรรับน้ำหนักนะครับส่วนใหญ่ที่ภาวะนิ้วเกจะเจอคือมีตาปลาด้วยนิ้วโป้งหมุนด้วยแล้วก็มีการตึงหรือปวดหน่วงๆที่บริเวณตรงง่ามนิ้วระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้านะครับหลักการที่จะให้เขาบรรเทาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือการยืดหยุ่นของตัว เอ็น ตัวนี้นะครับชื่อตัว เอ็น ที่ชื่อ adductor อาจจะใช้ในกลุ่มของอ่าใช้ยางยืดของตัวนิ้วเท้าเกหรืออาจจะใช้ตัว นุ่มฟ้าในการยืด เอ็น adductor ให้ยืดมากขึ้นนะครับถ้า เอ็น ยืดมากขึ้นเนี่ยเราก็จะชะลอในการที่ทำให้นิ้วโป้งเกเป็นมากขึ้น
และเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำท่ากายภาพสำหรับนิ้วโป้งเท้าเกด้วยยางนิ้วเกกันครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมีแนะนำอยู่สองท่าครับ ซึ่งท่าแรกเรียกว่ายืดค้างครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ให้วางยางนิ้วเท้าเก วางไว้ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งทั้งคู่ตามในภาพนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้แยกนิ้วโป้งทั้งสองข้างนะครับ ออกจากกันแล้วค้างไว้ สิบ วินาทีครับ ซึ่งก็พอครบ สิบ วินาทีแล้วก็ให้ผ่อนคลายลงมาพักก่อนนะครับ แล้วทำต่ออีก สาม ครั้งนะครับ ก็จะครบ หนึ่ง เซตครับ ให้ทำทั้งสิ้น สาม เซตนะครับ และเดี๋ยวเราไปต่อท่าที่สองกันเลยครับ สำหรับท่าที่สองนะครับ จะเรียกว่าท่ายืดไวครับ ให้วางยางนิ้วเท้าเกตรงกลางระหว่างนิ้วทั้งคู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยืดเข้ายืดออกตามในคลิปเลยครับ ให้ทำทั้งสิ้น สิบ ครั้งนะครับ ก็จะถือว่าเป็น หนึ่ง เซตครับ และให้ทำทั้งสิ้น ห้า เซตนะครับก็จะจบการทำกายภาพนิ้วโป้งเท้าเกท่าที่สองครับ และข้อควรระวังนะครับ อย่าหักโหมจนเกินไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้มีการอักเสบได้ครับ สำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเก ลองหมั่นทำกายภาพด้วยยางนิ้วเกกันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้อยางนิ้วเท้าเก สามารถดูลิงก์ Shopee และ Lazada ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่หากท่านใดสะดวกซื้อผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท ไซน์ เลิฟฟุต หรือสามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ